สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมวันนี้เราอยู่เกม PB นะครับ อ่า มา
บัก เอ สาม เฮ้ยอัก เอ สาม
โอเคหายละ <coughs>
โอ้โหอยู่นั่นไงบนโป๊กข้างข้างขวาเออระวังนะมีในห้อง
ตายหาแล้ว
เอาวางแล้วเหรอ เราอยู่ทีมอะไรอะแดง
บีบี บีบีบี
อ้าว
เอาว่ะพี่เกมเก็บสาม
เก็บสองว่ะ
อ๋อสอง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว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 ได้เป็นเบคูณสาม
ผมเป็นเบ้ผมเป็นเบ้ผมเป็นเบ้
<laughs> ผมไม่อะไร
เอสามคลิปติดเออลิเชนเลย
อะไรอะไปไม่ให้ เฮ้ยทำไมมันฟันไอ้โฟกไม่ได้แล้วมันเป็นบั๊กหรือไงโอ้โหมา ไป
อ้า แม่งปืนโคตรแรงเลย
ไปตายคนแรกไป
โดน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 
โอ้โหไอ้ปาล์มแม่งเล่นอย่างนี้
<laughs>
ไอ้ปาล์มมันยิงร้อยเราตายมันก็อะไรไงตายเลยให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
เอ้ ยเรียบร้อย
โคตรเร็วปาล์มอ่ะ ยิงร้อยเราตายแล้วก็ลาดอ่ะ
เรียบร้อยเกมอ่ะแพ้แล้ว
ที่สตรีม บอกได้ปะ
กลุ่มแลบโยแลบโย บอกได้ป่ะ
อะไรโฟกพิมพ์อะไรมาวะน่ะ
พิมพ์ไม่ได้
โฟกต้องกดตัวตัวอักษรเอ่อไอตรง ขึ้นลงอ่ะจนกว่ามันจะขึ้นเป็นสีขาวไง
หน้าเฟซเฟซอะไรวะ
เฟซชื่อ อะไร
ตายมากันแถวนี้
เฟซชื่ออะไร
ครับ
สตรีมโชกาก
ครับ
ชื่อ
สตรีมโชกา what the fuck เฮ้ย รอดได้ไงวะ
วางเลยไปวางบีไปวางบีไปวางบี
เหลืออีกตัว
ผมดูให้
กลางวงเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกผู้ชายครับเราต้องเก็บ
ไอ้โฟกอย่าดันแชทดิ
เอ้ยยา
บอกกาแฟอะไรดีครับ
<laughs> กาแฟยังมีอารมณ์มาเล่นอีก
<laughs>
ตอนนั้นแค่ที่เล่นกันแหละ
เออ ตอนแอบอะ
นี่ไงกาแฟ
โอ๊ตแซบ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 บ่ฮู้ แซบบ่ ภาษาอีสานบ้านเรา เกม เสียงรบกวนเยอะมากเลยอะ บ้านเกมอะ
โดนไปหนึ่งนัด
เดี๋ยวโดนด่า
อ้าวโอ้โหมัวแต่คุยกับเฟซคุยเฟซอยู่
โอ้โห
ไปกัน
คือที่เรา มัน ที่เราได้ที่โหลมันไม่ใช่อะไร มันเหมือนใส่หัวกระสุนกันทั้งห้องเลยอะ
ผมเป็นเบสนะผมเป็นเบส
คือ ดูปืนมันดิ ยิงสองสี่สองสามครั้งเราตายเลย
ผมเป็นเบส
สองครั้งเราก็ตายแล้ว
ผมเป็นเบส
เอพอยอะไรเรายิง
พอแล้วเดี๋ยวจิ้นหัวร้อน
ยิง ยิง ยิง
เฮ้ยโป๊กโป๊ก
ยิง
โอ้โหเอ้ยไม่ใช่เกมนี่หว่า
เกมไม่เก็บคนเดียวเลย
เฮ้ย ไม่นะที่สาม ไม่ได้แล้ว
เกมเล่นคนเดียวไปแล้วเราออกไปให้เกมนั่งเล่นคนเดียว
เออปะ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 
บอกโอ้โหเรียบร้อยมันอ่อนให้ว่ะอ่อนให้ว่ะ
โอ้ โอ้ยโดนนำอย่างนี้ยังจะอ่อนให้อีกเหรอ
ใช่เหรอ สองหนึ่งเอง มันรู้แล้ว
อ่ะตรูตาย
ตายอ่ะโอ้โห มันไม่ได้ใช้คู่เรายังตายอ่ะ บ้าไปแล้ว
อ้าวเราเก็บได้ตัวเดียวอ่ะ
ดูเยอะนี่ไม่ใช่ว่าหุ่นนะครับผมไปตุยเขา
ไปปาล์มนักตุ๋ย <laughs> ยังยังยื้อยังยื้ออีกชื่อเฟซอะไรวางเลยมันมันไปถามเรา
ผมจะดู
มันอาจจะหลอกก็ได้
โอ้
อะไรจะเก็บทำไมไม่เก็บ
จะถาม
ของเราเก็บได้มั้ง
กันไว้กันไว้ไม่ให้เก็บคนกากเท่านั้นเก็บไม่ได้
มันก็อาจจะคิดว่าเราหลอกก็ได้มันก็เลยหลอกกลับ
คนเก่งเก็บได้ โอ๊ตคิคุ
เดินออกมา โอ้
เฮ้ย
เมื่อกี้บอกโอแซบ
กูวิ่งตามทีไรกูตายทุกที
ไปไปบีทีไรตายทุกที
นี่ไงโอ้โห อายุเยอะจังวะ
อืม
อืมบอกจะมารักกูกูชอบไปตุย
เดี๋ยววางเลยวางเลยวางเลย
มันรู้ละกูไม่ตุยว่ะ
เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะหนูเป็นเด็กทารกมาเล่น PB หนูจึงกากแบบนี้
มันเดินมันเดินผ่านเราไม่เห็นว่ะ
หนูจะชิวๆ
โอ้ฉลาด
ก็ดีแล้วปะวะ
โอ้ใครเป็นเมนแถวนี้นี่มันร้านกาแฟใครทำน้ำหกเนี่ยซอสมะเขือเทศใช่ไหม
ไปแล้วโฟกเอา
อ้า ปืนบ้าเลยเนี่ยแรงจังเลยกำลังเล่นกาแฟบ้าเออ
หนีละหนีละ
หันมาโดนยิง
แบบนั้น
เอา อะไรปาล์มอะไรไม่เจออ่ะ
ไม่ ไม่เจอชื่อเฟซเลย
เอาไหนบอกผู้ใหญ่จัง ก็นึกว่าผู้เล่นฝั่งนู้นแบบอายุแบบแก่แล้วเป็นลุงเป็นตา
เอออายุแปดสิบแล้ว
โอ้แก่จังวะ
ละเอ่ออายุอายุในเฟซอะดูดิ
เขา
ใช่เหรอ
แปดสิบ
บอกว่าโอแซบก็บอกสองรอบแล้วโอแซบอ่ะ
โอ้โห จะคิดโหดมาก
วางแม่งทุกรอบเลยเราเนี่ย
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วว้าวว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกสดูสถิตดูก่อนใครที่โหล
แม่ลงบันดา
เห็นว่า
ตัวเดียวพอใจแล้วปะออกออกเกมออกเกม
มันไปบีโคตรโง่เลย
นี่เหรอเนี่ยเจอใช่ปะวะ
มันอยู่เอมันอยู่เอ
ใครแม่งบอกไปบีโคตรโง่เราไปแล้วตัวหนึ่งเลย
เจ๊ก็วิ่งไปบีนะเว้ย
เย่
ไปวางเอเหมือนเดิมมันไม่รู้แผนหรอกอ่ะ
เหนื่อย กูไปสู่เอตลอดเลย มันก็ไม่จำแล้วที โอ้ยมันมาแล้ว
พูดแล้วหาท้องแข็งเลย
โอ้
นี่ไงไปด่าเขา
อะไรด่าอะไร เรายังไม่ได้ด่าสักคำเลย ดูดูเนี่ย เราใช้แต่เราเนี่ยยังเรายังไม่ได้ใช้อุอึงเลย นี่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 
นี่ไงไปเอจะพอรู้แล้วไปเอจะพอรู้
เกมเนี่ยเนี่ยตาสุดท้ายแล้วนะแม่ เนี่ย
อืมมั่นใจว่าจะออกไปหา
โอ้สถิติจะตามเกมแล้วจะตามเกมแล้ว
บรึนบรึนบรึ
ถ้าเราได้สี่คิวแล้วก็แซงปาล์ม
น
ถ้าเราได้เก็บหมดแซง
เกียร์หกครับเกียร์หกหวานหวานหวานหวา
โอ้ยโหโอ้เฉียวมาเลยสไน
น
เกี่ยวไข่อ่ะกูเป็นผู้หญิงนี่หว่า
ตัวผู้หญิงไม่ได้มีใคร
ชุบ เฮ้ยมันรู้แล้วว่าเรามาทางนี้อ่ะ
มันไม่รู้ว่าเรามาทาง
เดี๋ยวเกต น้องเบน้องเบน้องเบ
ใครวะ
ขยันว่ะ
เอาปามา
อะไรแล้วก็เราอยู่ข้างๆมันน่ะเรากำลังจะเอามีดเลยเห็นเห็นมีรอยปืนมา
เราอุตส่าห์ยิงโดนไปตั้งนัดหนึ่ง
เฮ้ยมันอยู่บีช่วยหน่อยโอ้โห
ไม่ช่วยไม่ช่วย
วาง
วาง
ไปโฟก
เอมา
บีแล้ว
ตายซะ
ทำดีวะ
วางไหนวะ
เร็วเกมซอง
วางไหนวะ
มันยังไม่กู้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 
ลืม
กู้แล้ว
แล้วกูแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
โอ้กู้ไว้ด้วย
เอ้ามันมันมึงวางไหนมึงไม่บอกกูละ
เออแล้วก็ไม่วางรอเพื่อนนะ
พิมพ์ไปแล้วบีพอยบีพอยรัวๆเลย
วางบีอ่ะกูเดินไปเอไอชิบหาย
เหรอ
โอ้ยเก๋
ไปงั้นไปบีให้หมดเลยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
ก็บอกอยู่ว่าบีพอยไม่มีใครมาเลยอ่ะ
นี่มึงอ่ะ
ไปบีปะโอ้โหแล้วไปเอกันไม่ฟังกันเลย
โอ้โห เลือดเหลือห้าสิบสองวิ่งดีครับรออะไร
ใคร โดนใคร โดนใคร เป็นผู้หญิงดีวะ
โอ้
Lady first Lady first
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Lady first
Lady first Lady first ไป
เรียกเฟิร์สหาอะไรนะ
เราเราดูหลังให้
สตอรี่รีเจนเป็น
Lady first
เกมตลก
Lady first Lady first Lady first ไอเป็นผู้ชาย ไอไม่ไป you know Lady first อือหือจังหวะนี้ครับ Lady คนนี้กำลังยิงหัวแตกไปแล้ว
หลัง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  โอ้ดีบอกทัน
โอ้ยกูใจก็ได้ตามมา เอ้ยไม่ใช่ก็ถูกกันได้ว่าตามมา
อ้าใครบอก Lady first
แพ้แล้วแพ้แล้ว
อ้าว แพ้แล้วแพ้แล้ว
ปาล์มออกไม่ได้มันเจ็บมันเจ็บ
แพ้แล้ว
ปาล์มถ้าปาล์มทำแพ้นะปาล์ม
พอเจ๊อะ
แพ้แล้ว เออฝั่งนู้น
ไม่ใช่โฟกไป
อะไรไม่ใช่เพราะเรา ฝั่งนู้นมันอ่ะ
เออตัวนี้เจ็บ
ฝั่งนู้นมันใส่หัวกระสุนไง
ตัวน่าจะโดนนิดนึง
มันไปสองตัวเลยใช่ไหม
อืม วางเลยมันไปเอ
ระวังเลย
ปืนฝั่งนู้นมันแรงอ่ะ มันแรงอ่ะ
ก้มเลยก้มด้วย มาแล้ว
อ้าว
อือ
อ้าว นี่มันนักฟังเสียง
อย่างนี้สิวะเฮ้ยดูดิสี่ห้าหก
ไปเกต บี
ฮะ
ผมเป็นบีใต้คลิปทุกคลิปเลย